กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายเอ ยี่สิบสองล้อพาเพลินนะเดี๋ยววันนี้ผมจะไป ท่าทรายอีกแล้วนะฮะ พรุ่งนี้มันมีงานต่อเนื่องนะครับท่าทรายกับเอ่อไปวิ่งทรายกับหินนะครับ ก็ออกบ้านมาเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวจะไปแวะหาอะไรดื่มสักหน่อย ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะครับ หนาวนะครับ เชียงใหม่หนาวเริ่มหนาวแล้วนะครับคือหนาวเมื่อวานเมื่อคืนนี่หนาวมากเลยแต่คืนนี้ไม่รู้จะหนาวมากไหมนะครับที่ท่าทรายเดี๋ยว ขอไปหาอะไรดื่มก่อนนะครับ ช่วงนี้มันโควิด ที่เชียงใหม่มันระบาดนะครับก็เลยต้อง มิดชิดนะแต่ผมก็มิดชิดตลอดนะ ไม่ยอมเอ่อ ถ้าเข้าห้างเข้าอะไรผมก็จะไปแบบนี้เลยนะ มิดชิดทั้งหมดก่อน เดี๋ยวหาอะไรดื่มก่อน เนาะ เรียบร้อยนะได้ เอ่อ ขนมมาขนมปังนะไปกินพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวไปเดินดู รอบๆรถสักหน่อย ไม่ได้ไปนอนท่าทรายหลายวันละนานละนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานนะครับ สองสามวันที่แล้วสามสี่วันที่แล้วผมก็ลงไปเอ่อเพชรบุรีนะไปเที่ยว ชะอำกับหัวหินนะครับ ก็เพิ่งขึ้นมา งานก็เข้าพอดีเลย ก็เลยวันนี้ก็ยังใส่ ถอดหน้ากาก โอเคไฟออกครบนะฮะ ไปเตรียมตัวเดินทางดีกว่า จะออกไปกันละ ขึ้นรถมาเรียบร้อยนะครับรถมีผลไม้เพียบเลย นอนก็พร้อมแล้ว <laughs> นี่ผมเปลี่ยนนี่ใหม่ด้วยนะครับเปลี่ยนพรมด้านล่างใหม่หมดเลย จะได้เหยียบสบายๆหน่อย กันฝุ่นได้ด้วย โอ้ยไม่ทันไปไหนก็ ง่วงซะแล้วนะ จะไปถึงไหนก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้ออกบ้านไปนอน ประมาณ เกือบครึ่งเดือนอะที่ไม่ได้ออกไปนอน แบบนี้นะโอ้ยหนาว เดี๋ยวจะปิดแอร์ละเมื่อกี้เปิดไว้นะครับ เปิดไว้หน่อยเดียวเองเย็นชะมัดเลย ไป เดี๋ยวเดินทางเลยเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ท่าทรายนะครับ เขาเข้าตลาดกันแล้วนะครับนั่น <laughs> โอ้โห เรายังไม่ได้นอนเลย ก็ตอนนี้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนอนแล้วนะฮะ ค่อยว่ากันอีกทีพรุ่งนี้ ตอนเช้านะครับไม่ไหวละง่วงนอนอ่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผมลิ้นพันกันเลย ก็ใส่ทรายเรียบร้อยนะครับก็โหลดทรายแล้วแต่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะครับลืมดูเรื่องนะลืมถ่ายนี่ ก็พร้อมออกเดินทางนะ คือแม่งลืมถ่ายนะเมื่อกี้ อืม นี่เราก็พร้อมลุยแล้ว มันยังมืดอยู่เลย มันยังมืดมืดนะฮะ พอปิดไฟปุ๊บ มืดปั๊บ อ่ะ ก็ออกท่าทรายแล้วนะครับ ลืมถ่ายนะฮะเมื่อกี้ เรื่องเรื่อง เดี๋ยวรอมันสว่างสว่างเดี๋ยวก็ถ่ายอีกที ก็มาอยู่ในสายแม่ทาแล้วนะครับอากาศก็เย็นสบายสิบเก้าองศานะฮะ ก็สบายสบายเรื่อยๆไป ค่อยๆไปนี่แหละวันนี้ไปเนี่ย ไปประมาณนี้ <laughs> สี่สิบห้า ไปแบบสายชิลแล้วค่อยๆไปนะ ง่วงนอนด้วยนะครับก็เมื่อกี้ก็งีบหน่อยแวะงีบหน่อยนึง แล้วก็กินข้งกินข้าวเรียบร้อยแล้ว รถ ในรถนี่รกมากๆเดี๋ยวจะเอากล้องใส่หัวก่อนนะครับ ตอนนี้ถืออยู่ แต่รถมันไม่ค่อยเยอะดูข้างหลังดิ รถตามหลังผมมาเป็นขบวนคอนวอยเลยช้าเกินไปหรือเปล่าว่ากูแต่มันก็ปลอดภัยดีนะคือช่วงนี้นะฮะมันใกล้ปีใกล้เดือนแล้วนะครับก็ค่อยๆขับรถกัน ขับกันอย่างระมัดระวังนะฮะเพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับความประมาทรถเยอะนะครับ แล้วก็ ความเชื่อเราด้วยนะครับ ดูรถด้านหลัง ตามกันไปเป็นแถว <laughs> อากาศข้างนอกก็เย็นสบายเลยเนี่ยตอนเนี้ย อืม เดี๋ยวกล้องใส่หัวก่อนนะครับ เอาแล้วเข้ามาใกล้ถึงหน้างานมาติดตลาดนะครับ เรามาติดอยู่ที่ตลาดนะฮะ
ก็มึงคืนก็ตื่นหารถมาจารถไปเลย
อืมหล่ออ่อนน้อย บะมี
รถเอาเด้มขึ้นได้วิ่งละกูได้วิ่งละ
บะมีสาวๆเลย
รถติดโทรมาผมไม่ได้ครับไปนี่ลูกอ้วมอยากไม่อ้วมอยากโอ้
โอ้ย
เอฟ บี ไอ เนี่ยนะแก
อืม เดี๋ยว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  โอ้โห ตลาดตรงนี้ใหญ่ ใหญ่ขึ้นใหญ่คือแบบปกติมันจะคนจะไม่เยอะขนาดนี้นะฮะแต่ว่า วันนี้คือเยอะมากเลยอะผมว่าตลาดที่นี่เริ่มใหญ่ละเป็นตลาดนัดนะครับวันนี้วันอะไรวะวันอังคาร โอ้โหคนเริ่มเยอะเลยอะเยอะแบบมากๆเลยอะ น่าเที่ยวนะข้างในโน้นตลาดมันมีตรงลานสนามฟุตบอลนะครับ โอ้โหตลาดใหญ่ก่อนถึงเดี๋ยวเรารถพ่วงจอดตรงนี้ดีไหมแล้วเราก็ไปเดินเที่ยวตลาดกัน <laughs> ชาวบ้านจะด่า <laughs> น่าลงไปเที่ยวอ่ะคือสาวก็เยอะเอ้ยสาวเยอะจะไปซื้อของ โถ่ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเที่ยวแรกจะตีระฆังแล้ว ลงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวตีกลับไปเอาหินอีกเที่ยวนึงครับ กะว่าจะไปโรโม่ที่เคยไปนะนะแต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้โม่นะครับ ก็คงจะต้องกลับไปถิ่นเดิมคือโรโม่ทางใต้โน้น <coughs> หาที่งีบซะหน่อยอ่านี่ครอบครัวนี้จะต้องไปตลาดแน่ๆเลย เมื่อกี้ไม่กล้าเปิดกระจก <laughs> เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับมาอีกแล้วนั่นน่ะตรงตลาดนั่นน่ะ อยากเดินเที่ยวอ่ะ ของเยอะแยะเลยอ่ะ อากาศข้างนอกยี่สิบสององศานะกำลังดีนะ เย็นสบายนะครับ เมื่อเขาจอดให้แบบโคตรมีน้ำใจอ่ะ ขอบคุณครับ มีน้ำใจมากๆ ที่จริงเขาได้สิทธิ์ก่อนนะ เขาได้สิทธิ์ในการเข้ามาก่อนเรานะครับเขามีสิทธิ์ด้วยเพราะว่าเป็นเลนของเขาแล้วเขาได้สิทธิ์ในการเข้ามาก่อนเพราะว่าเขามาถึงเรามาถึงก่อนเรานะครับแต่เขามีน้ำใจนะรถเก๋งคันเมื่อกี้เขาจอดให้เรามาก่อนนะ โคตรดีเลย
ของตำบลห้วยแก้วร่วมกับผู้นำทุกหมู่บ้าน
อืม โอ้โห เกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บเขาปลูกอะไรต่อวะนั่นอ่ะหอมเหรอ เออน่าจะใช่ เดี๋ยวเที่ยวสองเราจะเอาหินมานะ เที่ยวแรกนี่ผมเอาทรายมาก่อนอุ้ยฝุ่น ฝุ่นเว้ย ฝุ่นเยอะเลย ช่วงนี้มันเป็นผมเปลี่ยนมาใช้สามเหลี่ยมสั้นนะมันจะได้เปรียบหน่อย ถอยง่ายนะครับสามเหลี่ยมสั้นมันจะถอยง่ายกว่ายาวนะครับ เพราะว่ามันควบคุมได้ง่ายนะครับ เออไม่ได้แกะน็อตล็อกฝาท้ายนี่หว่าเรายังดำไม่ได้นะครับ ต้องลงไปแกะน็อตล็อกท้ายก่อน อ่ะเดี๋ยวลงไปแกะน็อตล็อกฝาท้าย ลืมไปนะครับ โอ้ย ปิดกระจกก่อน แน่เดี๋ยวดันมา ไล่ดันเข้ามาก็พอดีเลยนะครับ ผมล็อกไว้นะเพื่อความชัวร์นะครับ อืม เรียบร้อย พอกัน ปวดฉี่นะเมื่อกี้ ติดขวาเกินไปหรือเปล่าวะ ติดขวาเกินนะครับ มาเอามาชิดขวาเกินไปนะครับ ให้มันอยู่กึ่งกลางกัน อืม อืมพอดี โอเค ฝุ่นนะฮะ แล้วค่อยๆขยับนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นลาก ลากกองทรายออกมาข้างนอกเกินนะฮะ เปิดกระจกได้แล้วมั้งไม่มีแล้วมั้งฝุ่น โอ้ย จะต้องถอยซิกแซกออกไป เดี๋ยวชิดชิดชิดขวาไปเลย ไม่งั้นเดี๋ยวจะ ไปขวางร้านเขานะครับ ต้องชิดชิดขวาไว้ก่อน ถ้ามีล็อกถอยสบายเลยนะไม่ต้องบิดแม่มันไปมาไปมาแบบนี้นะ มีล็อกถอยก็ยิงตั้ง แล้วก็ถอยตรงๆไม่ต้องเลี้ยงไปเลี้ยงมาไม่ต้องเปลืองยางแม่เลยนะสบาย ก่อนอื่นก็ล็อกน็อตก่อนนะครับเดี๋ยวจะลืม ล็อกก่อน เดี๋ยวลืมขึ้นมาแล้วยุ่ง ไปจรวดมัน สูงเกินนะครับ เดี๋ยวหัวแม่ไปลงก่อนนะ ทรายที่นี่แก่กำลังพอดีนะ สวยเลยทรายหยาบ คือที่ท่าทรายมีช้อยส์ให้เลือกเลยนะว่าจะเอาหยาบ แก่หรือว่าหยาบอ่อนครับ แก่เหมือนพี่ต๋องนะครับ <laughs> แก่เหมือนเสียต๋องนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมันจะมาเม้นด่านะพี่เสียต๋อง เอาละ เราค่อยๆปล่อยไหลนะมันจะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะ กองทรายนะมันจะอยู่ตรงกลางพอดีเลยมันจะไม่เกินมาหาทรายละเอียด ผมถอยรถเฉียงๆผมไม่หักเข้าไปเยอะนะเดี๋ยวดูนะ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม กองทรายมันจะอยู่ตรงกลาง แหลมพอดีนะครับ ละเอียด หินจะไม่มีแล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวไปเตะเสียบสายก่อนนะ ร้อยลงของเสร็จต่อหางเสร็จ ระบบพร้อมเราก็ เดินทางต่อนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้จะมีด่านตั้งนะครับ รู้สึกว่าขนส่งจะตั้งด่านนะผมได้ยินข่าวมานะครับ เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีนึง ต้องใช้เส้นทางอื่นแล้วแหละตอนเนี้ย ถ้ามันตั้งจริง เช็คกับทีมพี่ต๋องก่อนนะครับ ในกลุ่มเขาไม่ได้คุยกันแล้วหรอ โอ้ในกลุ่มวางกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอตลาดนั้นนั่นอีกนะครับ <coughs> โอ้โห วัวเต็มเลย พี่ต๋องก็บ่าวะ <laughs> ช่วงนี้มันวางแผนแกล้งผมกันนะครับพวกพี่ต๋องกับพี่ติ่งอ่ะพี่น้องกันเลยสองคนเนี่ยขับรถที่เดียวกันเลย พี่ติ่งมาขับรถแทนเพื่อนไนท์นะครับไนท์วินเทจนะไนท์วินเทจแกย้ายสังกัดแล้วนะแกจะไปอยู่ทัศพล ชั่วคราวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะรอรถเดี๋ยวรอดูเดี๋ยว spoil ให้ก่อนตรงนี้เลยเดี๋ยวรอดูรถของเสี่ยต๋องนะครับ รถหน้าจิก้าด้วยอือ spoil ก่อนคร่าวๆเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปนะถ้ารถแกมานะ แม่ แล้วก็มีฮีโน่วิกเตอร์นะหน้าเลดด้วยเดี๋ยวรอดูรอดู เราดูนะ spoil spoil คร่าวๆก่อน <laughs> สองคัน เสียตองดูไบเขาแกล้งผมเขาวางแผนแกล้งกันลุมแกล้งผมตอนช่วงนี้เอาน้ำสาดเอ่ยเอาอะไรเอ่ยกิ่งไม้เอ่ย พี่ต๋องสอนผมปุ๊บโทรรายงานพี่ติงเลยโอ้ยสองพี่น้องมหาปลัยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องทำคลิปแกล้งเขาสักหน่อยแล้วพวกเนี้ย ต้องวันไหนวันหนึ่งผมจะต้องทำคลิปแกล้งสักหน่อยละ มันแกล้งผมไปเยอะนะพวกนี้ วางแผนกัน <laughs> ขับในหมู่บ้านนี่ต้องค่อยๆนะครับ ขับเร็วเดี๋ยวก็ไม่ได้วิ่งไง <laughs> ชอบที่มันเลาะดอยไปเนี่ยครับเห็นไหม มีภูเขาสองข้างทางเลยมีดอยสองข้างทางเลย ซ้ายก็ดอยขวาก็ดอยคือเราอยู่ตรงกลางอ่ะเป็นเป็นร่องไปเงี้ย เออเหมือนดอยมันตีคู่ไปข้างๆเนี่ย แล้วเราอยู่ร่องกลางเนี่ย <coughs> พี่พลครับแกส่งรูปอะไรมา เดี๋ยวค่อยไปเปิดดู น่าเห็นไหมดอยล้อมรอบเลยเห็นป่ะเป็นทางไปเงี้ย <laughs>